ตัวถั่งเช่าเนี่ยทำให้ปอดของเราเนี่ยรับออกซิเจนได้ดีมากขึ้น แล้วก็ขับพวกของเสียออก ขับเสมหะออก วันนี้เราจะมาคุยเรื่องถั่งเช่ากันนะครับ ตัวถั่งเช่าเนี่ยช่วงหลังๆมาเนี่ยจะค่อนข้างดัง คนจะรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว ปัจจุบันเนี่ยมีการเพาะมีการเขี่ยเชื้อกัน ตัวเนี้ยออกมามันจะกลายเป็นถั่งเช่าสีทองนะครับ ถั่งเช่าสีทองตัวนี้ก็คือเห็ดถั่งเช่า ซึ่งตัวนี้จะเป็นที่นิยมในตลาดปัจจุบันนะครับ ตัวถั่งเช่าเนี่ยจะมีสรรพคุณที่โดดเด่นมากในเรื่องของการบำรุงปอดและไตนะครับ คนจีนเนี่ยจะถือว่าเป็นสมุนไพรที่เป็นราชาของสมุนไพรเลย เพราะว่าปอดกับไตเนี่ยคนจีนเขาให้ความสำคัญกับอวัยวะ2อวัยวะนี้มาก และสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวบำรุงปอดเนี่ยเพราะสามารถทำให้ปอดของเราเนี่ยรับออกซิเจนได้ดีมากขึ้น แล้วก็ขับพวกของเสียออก ขับเสมหะออก ของสลันคลินิกเองก็จะมีตัวถั่งเช่าสีทองที่เป็นเห็ดนะครับ ส่วนตัวเกรดของถั่งเช่าของเราเนี่ยจะเป็นตัวหัวโตเกรดพิเศษนะครับ ซึ่งตัวนี้ตัวสารสำคัญเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ วิธีการทานนะครับ ถั่งเช่าสีทองตัวนี้จะสามารถเอาไปทำกับข้าวไปใส่แกงอะไรได้ ที่นิยมมากที่สุดก็คือนำมาชงดื่มเป็นชา ตัวถั่งเช่าสีทองตัวนี้นะครับ คนที่ทานได้ก็ถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็ตั้งแต่ 5 ขวบขึ้นไป โดสก็ประมาณ 3 เส้นแล้วเป็นผู้ใหญ่ประมาณ 6-7 เส้นครับสำหรับเด็กนะครับเนี่ยอันนี้คือ 1 หัวเรา ก็ใช้ประมาณ 3 หัวนะครับสำหรับผู้ใหญ่ก็ 6-7 หัว พอใส่เข้าไปในแก้วปุ๊บเราใส่น้ำร้อนเข้าไปเลย ทิ้งไว้สัก 3 นาทีนะครับ3 นาทีตัวยาก็จะออกมาแล้วเราก็ดื่มได้เลยพอดื่มจะหมดแล้วเนี่ยเราสามารถทานพวกหัวของถั่งเช่าที่เราใส่ลงไปในแก้วได้เลยครับสำหรับคนที่ไม่มีกาชานะครับ สามารถใช้แก้วธรรมดาได้เลย กลุ่มคนที่แพ้เห็ดต่างๆนะครับ ถ้ารู้ว่าตัวเองแพ้ทานตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเห็ดชนิดหนึ่งเหมือนกัน